ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
หวัดดีค่ะพี่น้อง แอดมินหนูน้อย สวัสดีคุณพ่อ คุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สวัสดีวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะแต่ก่อนจะไป รับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้ว ชื่นชอบแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่จะสั่งกาแฟยาสีฟันครีม สั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อตอนนี้ของเขามีพร้อมส่งแล้วเนาะจ้าเนาะสำหรับครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะเนาะจ้าเนาะ ของเขามาแล้วเด้อจ้าเด้อ ครีม กาแฟ ยาสีฟัน เนาะจ้าเนาะ เอาท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมแนวทางก็ขอรีวิวโฆษณาขายสินค้าก่อนเด้อจ้าเด้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจกาแฟเพื่อสุขภาพเนาะจ้าเนาะแอดมินหน่อยแนะนำเด้อจ้าเด้อ จะมีกาแฟ2ตัวเนาะจ้าเนาะมีกาแฟโมโนบำรุงสายตาและ ขาวชะงม แก้ปวดเมื่อยเด้อจ้าเด้อ สำหรับตัวนี้จะเป็นขาวชะงมเด้อจ้าเด้อ สกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิด เถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดจะช่วยในเรื่อง ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนิ้วล็อกนะคะสำหรับเขาชะงุ้มนะคะจะช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นโมโนนะคะโมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นจะช่วย บำรุงสายตาบำรุงประสาทและช่วยผิวพรรณสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ สำหรับยาสีฟันนะจ๊ะเนาะยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะมีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆและบ่อยมากนะจ๊ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ปวดฟันปวดเหงือก ไม่อยากจะไปหาหมอนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรตัวนี้นะคะสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เด้อจ้าเด้อ ยาสีฟันตัวนี้นะคะที่สกัดจากสมุนไพร ว่านหางจระเข้และเห็ดหลินจือเด้อจ้าเด้อสรรพคุณว่านหางจระเข้นะคะเจลในว่านหางจระเข้สามารถป้องกันเชื้อโรคสาเหตุของฟันผุ น้ำยางว่านหางจระเข้นั้นซึ่งเป็นสารประกอบช่วยรักษาและลดความเจ็บปวด มีฤทธิ์ต้านการอักเสบตามธรรมชาติเด้อจ้าเด้อป้องกันโรคเกี่ยวกับเหงือกและฟันทำให้สุขภาพปากและฟันแข็งแรงนะคะ ส่วนเห็ดหลินจือนะคะในเห็ดหลินจือนะคะช่วย เสริมสร้างความแข็งแรง ของกระดูกและฟัน ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงป้องกันอาการเสียวฟันได้ดีมากๆนะคะเหงือกบวมลดอาการอักเสบทางช่องปากนะคะเอาสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่มีปัญหาเหล่านั้นอยู่นะจ๊ะเนาะปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆตื่นเช้ามา ปากเหม็นน้ำลายบูดนะจ๊ะเนาะแอดมินหนูน้อยแนะนำนะคะยาสีฟันสมุนไพร ซึ่งสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ลองสั่งไปใส่ เด้อจ้าเด้อที่มีปัญหาทางช่องปากใส่ยาสีฟัน ยี่ห้อใดมากกับบ่หายนะจ๊ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็แนะนำยาสีฟันสมุนไพรหลอดนี้เลยเด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่เพิ่นสั่งไปแล้วเพิ่นก็ว่าใช้ดีมากๆเนาะจ๊ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ๊ะเนาะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ เขาคู่เดียวเด้อจ้ะเด้อมาแค่คู่เดียว รอบ VIP อย่าลืมเด้อจ้ะเด้อทุกครั้งที่ ได้ลงทุนเนาะจ้ะเนาะถ้าตัวเลขบ่มาขันตามต้องตามให้สุดเด้อจ้ะเด้อตามให้สุด ถ้ายึกยักก็คือ เสียเด้อจ้ะเด้อเสีย เอามารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้เป็น น้อยมัดร่วมบวกลาวพัฒนาเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้เป็นวันพุธเนาะจ้ะเนาะ ฮานอยมัดรวมบวกลาวพัฒนานะคะประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 เลขในตารางนะคะ 017 856 นะคะเลขในตารางนะคะท่านผู้ชมเด่น 1 และ 0 มาทอกันได้อจ้าเด้อบ่รู้ว่าสิเจาะให้ตัวใดแอดมินเจาะให้ไปที่0ได้อจ้าเด้อเจาะให้ไปที่0นะคะท่านผู้ชมก็เอาไปเบิ่งกับเลขเก่งเลขเด่นเจ้าของได้อจ้าเด้อ เด่นวิ่งรูดถ้าบ่กอดข้อกันมา ก็มาตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เด่นวิ่งรูดนี่มาแทบซุมื้อเด้อจ้าเด้อมาแทบทุกวันนะคะ เด่น0และ1วิ่งรูด0นะคะ6ชุดเด่น07 08 17 16 85 และ 18 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้ไปกดติดตามแฟนเพจแอดมินก็ฝากแน่เด้อจ้าเด้ออีกหนึ่งช่องทางนะคะ เข้าไปเบิงกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีเฮงๆรวยๆเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ